มาครับเก็บตกอีกฟังก์ชันหนึ่งครับโทษทีครับตอนรีวิวมาก็ออปชันค่อนข้างเยอะนิดนึงไม่ได้รีวิวเจ้าตัวกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเนาะและคันนี้ก็ยังมีเสริมในส่วนของตัวพับกระจกออโต้เข้าไปด้วยนะครับอันนี้ปกติตอนแล้วตอนเดียวจะไม่มีกระจก พร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับจะมีไฟเลี้ยวที่แก้มของเขานะครับฉะนั้นเราแปลงแก้มตัวนี้ ไฟเลี้ยวเดิมๆเนี่ยจะถูกถอดออกฉะนั้นก็จะไม่มีไฟเลี้ยวข้างตัวรถเลยนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเราก็เลยมีออปชั่นตัวกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แบบนี้แล้วก็มาพร้อมปุ่มฟังก์ชันพับกระจกออโต้ขณะที่เราล็อกรถเนาะเดี๋ยวลองล็อกให้ดูนะครับปุ๊บ กระจกก็จะถูกพับเก็บให้อัตโนมัติก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับเวลาเราไปจอดที่แคบๆประมาณนี้ ขึ้นรถปลดล็อกนะครับกระจกก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับที่แผงประตูก็จะมีปุ่มพับกระจกให้ปกติอยู่แล้วนะครับฝากไว้เท่านี้ครับใครที่สนใจนะครับเอามาแต่งเพิ่มเติมได้นะครับราคาถูกๆนะครับเดี๋ยวจัดให้ขอบคุณครับ เสีย